ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ วันนี้ผมอยู่ในแมปสร้างรถไฟเหาะนะครับ วันนี้ผมจะมาเป็นเศรษฐีล้านล้านนะครับ เศรษฐีล้านล้านเจ้าของรถไฟเหาะ อย่างแรกนะครับ ผมจะมาที่ตรงนี้เดี๋ยวเพื่อซื้อ รางรถไฟนะครับ ตามที่ tutorial มันบอก แล้วก็กดกดสร้างนะครับ นี่ นี่นะครับ พอเราสร้างเสร็จเราก็มากด spawn นะครับ spawn รถไฟ แล้วเราขับนะครับ พอขับแล้วก็จะได้เงินนะครับ ตอนนี้มีรางรถไฟน้อยนะครับ เงินก็จะได้น้อย นี่นะครับ ตอนนี้ผมมีเงินหกสิบแปดนะครับ ผมจะมาซื้อ รางรถไฟเพิ่มนะครับ รางรถไฟผมซื้อเพิ่มมาเลยครับ อันนี้ rebirth ครับ ต้องใช้เงินหนึ่งหมื่นนะ ใช้เงินหนึ่งหมื่นในงาน rebirth นะครับ แล้วก็ใช้อะไรรางรถไฟเลี้ยวนั่นแหละ สักอันหนึ่ง แล้วก็กดสร้างเลยนะครับ นี่สร้างแล้ว มีรางรถไฟสองอันแล้ว ซื้อเพิ่มดีกว่านะครับ ซื้อเป็นอันนี้ ได้สร้าง เพิ่มอีกอันนึง โอเค แล้วเราก็มากด spawn รถไฟนะครับ แล้วก็ขับเพื่อรับเงินนะครับ นี่มีสองร้อยแล้วนะครับ เราก็ซื้อรางเพิ่มนะครับ นี่ผมได้รางรถไฟใช้นี่มาด้วยนะครับ สร้างเลย แล้วก็ เลี้ยวนะครับ รางเลี้ยว แล้วเราก็มากด spawn รถไฟอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อรับตังค์ นี่ครับไปเลย ได้มาห้าร้อยยี่สิบสองนะครับ แล้วก็มาซื้อรางรถไฟเพิ่มนะครับ ผมจะซื้อเป็นอันสองร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็รางตรงซื้อมาเยอะๆเลย แล้วก็สร้าง วางรางตรงไปก่อน วางปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยว แล้วก็รางอันนี้ รางลูกระนาด นี่สร้างเสร็จแล้วนะครับ เงินเหลือเก้าสิบเจ็ด ซื้ออีกนะครับ ซื้ออีก นี่ แล้วก็วาง วางเพิ่มนะครับ นี่ได้แล้ว แล้วก็กดสปาร์รถไฟนะครับ แล้วขับไปเลย นับเงิน เงินพันเป็นพันแล้วนะครับ พันแปดแล้ว แล้วก็ซื้อรางเพิ่มแบบรางเลี้ยว แล้วก็รางลูกระนาดเพิ่ม วางเลย แล้วก็รางเดียว ก็รางมันนี้ อืมรางมันไม่ตรงกันอ่ะ เออ ไว้ก่อนแล้วกัน อืมเดี๋ยว หาเงิน rebirth ดีกว่า นี่หาเงิน rebirth ก่อน ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเป็นตังค์ เราหาเงินก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ เงินใกล้ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ rebirth แล้วนะครับ เงินหมื่นหนึ่งแล้ว กด rebirth เลย นี่นะครับ rebirth แล้ว rebirth เสร็จฟาร์มตังต่อนะครับ นั้นมีอยู่เน็ตเดียวเราต้องฟาร์มเงินก่อน นี่นะครับ ผม rebirth มาแล้วร้านค้าก็จะซื้อของในเพิ่มนะ ผมมาซื้อเลย โหแพงมากเลยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหากดซื้อมาเลย ซื้ออีกว่า ซื้อเป็นอันนี้ แล้วก็จัด จัดใหม่นะครับ นี่นะครับ ผมทำให้มัน ต่อกันได้แล้วนะครับ ให้มันวนกัน เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนรางอันนี้นะครับ เป็นอีกรางหนึ่ง จะได้เงินเยอะเพิ่ม นี่นะครับ มาลอง มาลองขับกันนะครับ นี่ขับไปเลยฮู้ รับเงินชิวๆแล้วนะครับ นี่นะครับ เรามาขยายพื้นที่เพิ่มมาแล้วครับ แล้วก็สร้างใหม่กันนะครับ ตรงนี้ผมเคลียร์ไปแล้วนะครับ ก็สร้างใหม่กันเลย นี่นะครับผมสร้างเสร็จแล้วนะครับ เรามาลองขับกันเลยนะครับ นี่เราขับไปเลยนะครับ อันนี้ผมสร้างแบบ advance จัดเลยอ่ะ ขับขึ้นไปข้างบนสูงๆแล้วก็ไหลลงมา เอาให้ให้เอาให้ตายเลย นี่ใกล้ถึงแล้วนะครับ ไม่รู้มันจะแรงไหม แต่ผมว่าน่าน่าจะแรงอยู่แหละ อู้ หลุดรางไปแล้ว ขอแก้นะครับ ตรงนี้มันแรงเกิน ลงมาแรงเกินหลุดรางเลย โอเค นี่นะครับ กดสปาวเลย แล้วก็ลองอีกรอบนะครับ นี่นะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ลงไปเลยอ่ะ ตกราง ไม่เป็นไรครับ เรามา rebirth กันดีกว่านะครับ นี่ rebirth เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนรางตามที่มันต้องการอยู่นะครับ นี่มันต้องการรางแบบไหนก็ เอารางแบบนั้นให้มันนะครับ นี่สร้างเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ กด rebirth ไปเลย นี่ rebirth แล้ว โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันรอบหน้านะครับ คลิปหน้า ไปครับ